ครับวันนี้เราจะมาทำบุญนะครับ ขอโชคขอลาภครับผม ตามล่ารางวัลที่หนึ่งนะครับ มาไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับณริมโขงครับวัดสุวรรณารามครับจังหวัดบึงกาฬครับผม นี่ครับ ทิวเขาวิวสวยมากครับผม อันนี้คืออำเภอเมืองนะครับ ตำบลหอคำครับจังหวัดบึงกาฬนี่ครับ ติดริมโขงครับผมวิวสวยครับ ครับมีผู้มากราบไหว้เรื่อยๆครับ จะลงไป กราบสักการะขอพรนะครับแล้วก็ขอโชคขอลาภนะครับในงวดนี้ครับ เมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคม ครับผม เดิน เดินเดินไปเรื่อยๆ
มันแดดไหมลูก มีรางวัลด้วยค่ะ
หลังจากที่เราขอพร แล้วก็มาจุดธูปขอเลขครับผม นี่คือตัวเลขที่เราจุดได้นะครับ อ่า เป็นเลข แปดสามหนึ่ง นะครับ แล้วก็ นำไปเสี่ยงดวงนะครับ ซื้อลอตเตอรี่นะครับ อาจเป็นรางวัลที่หนึ่งของเราก็ได้ครับผม เลขที่ชอบครับ แปดสาม ครับผม ชอบที่สุดครับ สามแปดแปดสาม นะครับ อย่าลืม เอ่อ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ ซื้อรางวัลติดไว้ครับผม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม ซื้อไว้สักชุดครับ ขอให้มีโชคมีลาภครับผม